กราบสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นิด ลงงานสายหน่อย แต่ว่า งานก็ไม่รู้เป็นอะไรแล้วแหละเดี๋ยวนี้ <laughs> มันอาจเป็นกำลังใจที่ไม่ค่อยดีเนาะ คือยังไงล่ะ มัน ไม่เหมือนเดิมนะ สมัยก่อนก็ ลงงานตีสามตีสี่ก็ว่ากันไปเนาะ ตอนนี้นี่ ต้องสว่างแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันสว่าง ตีห้าสิบมันตีห้าสิบนาทีมันก็สว่างแล้ว ตอนนี้เรามาดู เรามาดูตัวนี้นะครับ ตอนนี้นี่ทำคันขึ้นแบบใหม่แล้ว เพราะว่าของเก่านี่เราก็ต้อง ลอกเอาไปใช้นะครับเนี่ย เพราะงั้นมันจะเสียรูปร่าง ก็บางทีเราต้องฉาบแบบสวยงามนะครับ เหลือที่ใส่ดินอีกประมาณนี้นะครับ เสร็จไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นแหละเนาะ อืม ก็คือฝั่งนู้นเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ทำอยู่สองวัน สามวัน <laughs> ขุดดินเยอะมาก ก็จะทำบริเวณนี้ เสร็จ เอ่อ แล้ว เกาะมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ คือลาดปูนนะครับ ลาดปูนตามดินที่ถมใหม่นี่แหละ ประมาณนั้นนะ เหลือตรงกลางไว้ใส่หินเข้าไป เอ่อ ดู ดูจะเพื่อไม่ให้ดินมันฟุ้งขึ้นนะ รากไม้ก็ไปได้สะดวกนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ความคิดผมนะ ก็อยากจะทำอีกอย่างหนึ่งว่า ตรงนี้นี่เราจะทำน้ำใช่ไหม ผมคิดว่าจะทำสลิงลงจากนู่นเลยนะ สลิงลงจากนู่นมาถึงนี่เพื่อให้ โหนสลิงนะ แล้วก็ตกน้ำบริเวณนี้แหละ ประมาณนั้นคิดเฉยๆหรอก เอ่อ เมื่อไหร่มันจะได้ ทำก็ไม่รู้ มันอยู่ที่เงินนะนะ แต่ว่า คนเรา ยังมีชีวิตอยู่ก็หวังไปนะครับ หวังแล้วก็เตรียมตัวนะ ส่วนฝั่งนี้นี่ แรกๆว่าจะทำวงกลมแบบนี้เป็นที่นั่งกินอาหาร รอบไปเลย เมื่อเรา เราก็อยากทำ เอ่อ ในจุดเดียวกันนี่มีสิ่งที่เราอยากทำ อีกก็คือสระว่ายน้ำที่ แบบดีชนิดดีนะครับ อีกอันหนึ่ง ก็ วันนี้แหละก็จะ พยายามที่จะ แสดงตัวตนให้ชัดเจนนะ <laughs> เออ ก็จะทำต่อจากนี่แหละ หมายความว่าทำจากนี่เอารัดเอาบริเวณนี้ สักสิบ กว่าเมตรนี่นะ เออ ก็ทำเป็นสระอีกอันหนึ่งเป็นพิเศษนะ สระในสระก็คือตัว ตัวน้ำสะอาดกับน้ำธรรมดา ตัวนี้จะเป็นน้ำธรรมดา นะ ตัวนี้จะเป็นน้ำสะอาด ก็ค่อยๆดู อันนี้ที่พูดนี่ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวไว้ ก็คือกำแพง เอ่อ ลาน อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แต่ก่อนนี่ลานราบเหมือน เหมือนกัน ตั้งโต๊ะกินอาหารเรียงหมด ตัวนี้ก็อาจจะมีช่องนี้เนี่ย สูงขึ้นมาประมาณ สัก สามชั้นนะ สามชั้นบล็อกนะครับ เพราะว่าสระว่ายน้ำที่สะอาดนี่มันจะยกสูงกว่าสระธรรมดา อยู่ประมาณ ถ้าสามชั้นบล็อกก็น่าจะอยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับหกสิบเซน ก็ทำไว้เฉยๆหรอกเพราะว่าหากเรามาทำใหม่หมายความว่าเราทำเสร็จแล้วลาดปูนเสร็จแล้วเรามาทำใหม่นี่ เราก็อาจจะได้ทุบแล้วเสริมเหล็กมันก็จะยากตอนนี้มันยังไม่เสร็จการเสริมเหล็กการ ทำโครงที่ให้มันดันน้ำได้เนี่ย มันก็ มันก็พอทำได้ไว หมายว่าทำทำไว้ก็ได้แม้เราจะไม่ได้ทำสระตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะทำไว้ เราก็จะเห็นเกาะนี้สูงฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ สามบล็อกนะครับ ฝั่งนี้ก็คือราบธรรมดาราบธรรมดา ก็คือมันจะมีโต๊ะอาหารโต๊ะอาหารแล้วก็แล้วแต่นะ ฝั่งนี้ก็กะว่า เอาเรือน้อยมาไว้สักอันหนึ่ง <laughs> มาเทียบท่าฝั่งนี้แล้วก็พายเล่นแถวนี้แหละครับ คือเราไม่ได้ทำอะไรจริงจังนะ <laughs> ทำมันเล่นๆไปเรื่อยๆแต่ ถ้าที่ยินมานี่เป็นเงินทั้งนั้นนะ <laughs> เสียเงินทั้งนั้น ลองดูก่อนนะครับว่า จุดท้ายแล้วเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเช้านี้เราก็ต้องขนดินแล้วนะ ขนดินละเพื่อที่จะ ให้มันเต็มไว้แล้วค่อยคิดเรื่องอื่น อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับปุ้งกีกับ จอบฉะนั้นนะครับก็ขึ้นนี้เทนะง่ายๆ โอเคครับเช้าวันนี้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ